เปิดโพสต์ของปราง กัญญ์ณรัณ เรียกได้ว่าความสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกคนนี้จะเป็นใครไม่ได้นอกจากปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล หรือที่หลายคนมักเรียกเธอว่าเลดี้ปรางตามชื่อในอินสตาแกรมค่ะ และหากใครติดตามเธอนั้นจะเห็นว่าปรางนั้นดูสวยขึ้นทุกวัน ขยับตัวทำอะไรก็มีแฟนๆให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก ยิ่งตอนนี้เป็นสาวโสดก็ยิ่งฮอตกันเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดนั้นสาวปรางได้โชว์หน้าสดในขณะที่ตัวเองซ้อมร้องเพลง และภาพเซตนี้ก็เป็นไวรัลอีกครั้ง เมื่อหลายคนแห่โฟกัสที่หน้าสด เพราะดูสวยและใสเอามาก เป็นภาพหน้าสดที่สาวๆหลายคนนั้นใฝ่ฝันกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาชื่นชมมากมาย